สวัสดีครับ มาดู ผลงาน จากไปรษณีย์นะครับ ช่วงเย็นเพิ่งมาส่ง องค์แรกนะครับ เป็นปก ใบมะขามหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะครับ ตาขีดหลังยันตื้นเนื้อทองแดงนะครับ โค้ดเผาะสายฝนนอนนะครับ ปี 43 จังหวัดศรีสะเกษ วิธีเช็คบัตรนะครับ ให้ ใช้ไลน์นะครับ ส่อง QR code ได้เลยนะครับ ถ้าเช็คบัตรของการันตีนะ วิธีเช็คบัตรว่าเก๊แท้นะครับ ถ้าของแท้จะต้องขึ้น ประวัติของพระองค์นี้นะครับ จะมีขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นรูปบัตรนะครับให้ดูนะฮะ ปก พระชุดนี้จบด้วยที่ขอบตัดนะ แล้วก็โค้ดนะครับ เปิดไว้ที่องค์ละ 2,000 บาทนะครับ มี2องค์ มี2องค์นะฮะ นี่องค์ที่2นะครับ องค์ที่2องค์ที่2นะครับ ผิวสวยๆเลย โค้ดชัดนะครับ อันนี้บัตร ลองดูนะครับ ลองเอา QR code ยิงดูได้นะครับ เหมือนกันฮะ รุ่นเดียวกัน ต่อไปเป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อผางนะครับ ปี 12 นะฮะ จังหวัดขอนแก่น อันนี้เป็นบล็อกสระอานะครับ พร้อมบัตรเหมือนกันนะฮะ เหรียญหลวงพ่อผาง รุ่นแรกนะครับ บล็อกสระอา นี่ก็เช่ามานานแล้วนะฮะ พระสภาพสวยนะครับ เลี่ยม เลนส์คลาสสิกมาเลยนะครับ องค์นี้เคยขึ้นถึง10,000กว่านะบล็อกสระอา ถ้า บล็อกสระเอแพงนะครับ แพงมากเลย อันนี้ขาย ขาดทุนให้นะครับเอาไป 7,000 บาทนะครับเอา 7,000 บาท หลวงพ่อผางรุ่นแรกนะครับ บล็อกสระอา คงคานะครับพร้อมบัตรประกัน เว็บ G นะครับ เอา 7,000 บาท เหรียญ จตุรพิษปี 63นะครับจตุรพิษปี 63เนื้อฝาบาท ยาแดงกับยาดำนะครับ ชุดนี้เป็นชุดกรรมการแยกนะแยกชุดกรรมการ เป็นชุดกรรมการ เอาไวๆนะพี่นะเอาองค์ละ800 บาทนะครับเอาองค์ละ800 บาท มี2องค์นะฮะยาแดงกับยาดำเอาองค์ละ800 บาท แล้วแบบวัดจีนแบบเลี่ยมพลาสติกนะฮะองค์ละ200 บาทนะครับ วัดจีนแบบเลี่ยมพลาสติก กันน้ำให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้วัดจีนปี 63พิธีเสาห้านะครับวัดรัตนชัยจีน เอาบานละ200 3บานส่งฟรีนะครับถ้า2บานมีค่าส่ง50 บาทนะครับ มีประสบการณ์นะมีประสบการณ์ เดือนที่แล้วหรือเดือนก่อนนะ2รอบเลยนะฮะ ขนาดรูปเท่ากับรูป58นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับที่ Line ID นะครับ ACALLVETE นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ